นี่ตอนนี้ผมอยู่บนรถ GP2 นะครับ Ohvale รุ่นใหม่ ธีมสีของ American Racing Team เนี่ย ไปไหนก็รู้ว่าทีมอเมริกันแหละ ครับก็เช้าวันใหม่ครับ จากลาสเวกัสนะครับ ขับกลับมาที่แคลิฟอร์เนีย เพื่อมา test รถมอเตอร์ไซค์ Ohvale ของอิตาลีที่เป็น mini bike แต่เขาเรียกว่าเป็น mini GP Ohvale คืออะไรนะครับ Ohvale คือรถ mini GP ที่นักแข่ง MotoGP หรือนักแข่งดังๆในโลกเนี่ยเขาชอบเอามาขี่ test กันขี่ในระหว่าง off season นะครับ แล้วก็ในอนาคตรถ Ohvale ที่ผมจะไปทดสอบเนี่ย มันก็จะถูกจัดอยู่ในหนึ่งในรายการของ Dorna Sports ผู้จัดรายการ MotoGP นะครับ จะมีการแข่งขัน Ohvale Mini Cup นะครับ ในหลาย ๆ ที่ทั่วโลกนะครับ โดยเน้นที่ยุโรปกับในอเมริกา คนที่ชนะเนี่ยหมายถึงเด็กที่ชนะก็จะได้ตั๋วนะครับ ไปแข่งที่ยุโรปภายใต้การจัดของ MotoGP ซึ่งถือว่าเฮ้ยแม่งน่าสนใจมากนะครับ เรื่องนี้ ซึ่งอีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์ปิด คนที่มาในงานส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นนักแข่งเป็นสื่อมวลชน แล้วก็เป็นทีมแข่งใหญ่ ๆ อย่างเช่น American Racing Team ผู้ที่ ทำทีมให้กับโจโรเบิร์ตนักแข่ง Moto2 ปีที่แล้ว แล้วก็คาเมรอนโบเบียนักแข่ง Moto2 ของอเมริกาปีนี้นะครับ สนุกแน่นอนครับวันนี้ ขออย่างเดียวอย่าล้มกันแล้วกัน ไม่งั้นอายเขาแน่นอน เดี๋ยวเจอกันครับ ตอนนี้เนี่ยก็มาถึงงาน Ohvale แล้วนะครับ ที่สนาม Apex Kart Racing ก็ข้างหลังผมเนี่ย ก็คือ Ohvale นะครับ USA ซึ่งเขาเปิดตัวรถรุ่นใหม่ 2 คัน แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ก็คืออย่างที่ผมบอกว่ามีทีมแข่งมาด้วยนะครับ ก็คือ American Racing Team ซึ่งเป็นทีมของCameron Beaubier ที่แข่ง Moto2 ในปีนี้เขาก็มีรถ Ohvale นะครับ Mini Cup ตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้าเต็นท์ของ American Racing Team นะครับ ก็จะเห็นว่ามันมีรถ Ohvale นะครับ เป็นรถ Mini Cup ของทีม American Racing Team ที่ส่ง Cameron Beaubier ไป Moto2 นะครับทำสีสวยมากเลยชอบสีมี Tire Warmer ด้วยนะ มาถึงก็เหมือนรถ bigbike ครับ รถทุกคันก็ต้องใส่ Tire Warmer รถเนี่ยมีของแต่งเหมือนรถ bigbike หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประกับคันเร่งแต่งมือเบรกมีพักเท้านะครับ มีท่อ แล้วก็ที่สำคัญคือเบรกสวย fairing ทำสีโคตรสวยเลยธีมสีของ American Racing Team เนี่ย ไปไหนก็รู้ว่าทีมอเมริกันแหละ คือน้ำเงินแดงขาวเหมือนธงชาติอเมริกานะครับ เด็กคนนี้ขี่เร็วแน่นอนนะครับ นักแข่งเด็กคนนี้ชื่อว่า Travis Horn นะครับ ครับนี่ตอนนี้ผมอยู่บนรถ GP2 นะครับ Ohvale รุ่นใหม่ ที่เพิ่งเปิดตัวในอเมริกานะครับ มีแค่ 2 คันในอเมริกา เพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ คันนี้เนี่ยแต่งมาสวยมาก โดยเฉพาะหน้าปัดผมชอบมากนะครับ ส่วน เค <coughs> รื่องยนต์ก็เป็นเครื่องหนึ่งสูบครับ แล้วก็ แรงไหมยังไม่เคยลอง เดี๋ยวลองแล้วจะมาบอกกันเฮ้ยรถแม่งสวยมาก แล้วก็เล็กมาก น่าขี่มากด้วยนะครับ ไม่รู้จะขี่ได้ไหมแต่เห็นนักแข่ง MotoGP ทุกคนขี่หมดอย่างสกอตเรดดิ้งหรือว่าแบบหลายๆคนก็ขี่กันหมดเลยอ่ะ ตื่นเต้นเหมือนกันไม่เคยขี่เลยอยากลอง ก็เดี๋ยวเขาจะเริ่มลงไปขี่กันแล้วนะครับเดี๋ยวจะเก็บภาพตอนที่ทุกคนลงไปขี่กันแล้วก็เดี๋ยวผมอาจจะได้ขี่คันนี้มั้งตื่นเต้นตื่นเต้นมากไม่เคยขี่รถเล็กเลยแล้วก็มีแต่นักแข่งทั้งนั้น ถ้าขี่แบบโง่ๆเซ่อๆเล่อๆเนี่ยลงไปเอิดๆเนี่ยรับรองผมว่าอายเขาแน่นอนนะครับแถมเป็นเอเชียคนเดียวด้วย คนที่มา test เนี่ยก็มีตั้งแต่ผู้สื่อข่าวนะครับ นักแข่งเด็ก ในโมโตอเมริกานักแข่งจากต่างประเทศนะครับ ก็พอดูเขาขี่แล้วแบบโหแม่งเร็วจังวะจะไหวไหมเนี่ยก็ลองดูครับเรามาขี่เล่นๆมา test เฉยๆนะครับเพราะขอไม่ล้มอย่างเดียวอ่ะแล้วก็ท่าสวยจบแล้ว <laughs> ที่เห็นคือเขากำลังยกรถขึ้นนะครับเพราะว่า ตอนแรกทำให้เด็กขี่เขาก็ปรับหน้าเตี้ยลงหน่อยแต่พอให้แบบ ผู้ชายขี่คนตัวใหญ่ขี่ก็อาจจะต้องยกขึ้นหน่อยเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเขาเรียกว่า geometry คือองศาของรถเนี่ยมันไม่ได้ครับ เพราะเนี่ยเขากำลังปรับกันอยู่ โอเคครับก็เดี๋ยวรอเขาเอารถเข้ามาสักพักนึงเดี๋ยวผมก็จะลงไปขี่แล้วนะครับอยากรู้เหมือนกันว่ารถขี่แล้วจะเป็นยังไงนะครับ ครับก็ Ohvale GP2 เนี่ยเขาเรียกว่า GP Shift นะครับ มันจะไม่เหมือนการตบเกียร์แบบมอเตอร์ไซค์ทั่วไป ก็คือเกียร์ 1 2 3 เนี่ยก็คือ 1 2 3 คือตบลงเลยนะครับ แล้วก็ถ้าจะ 3 2 1 ก็งัดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาหาเกียร์ว่างก็คือมันจะใช้งานง่ายกว่า แต่ต้องอาศัยความคุ้นเคยครับ ตอนผมลงไปขี่เนี่ยผมก็พยายามปรับตัวให้กับรถมากๆนะครับแล้วก็สร้างความคุ้นเคยกับเกียร์พอปรับตัวได้ปุ๊บแล้วเนี่ยก็เริ่มแบนโค้งได้แล้วดูเลยครับเนี่ยมาแล้วเข่าเช็ดพื้นแล้วครับแล้วก็พยายามจะพลิกตัวให้เร็วเหมือนคนอื่นเขานะครับโดยรวมสนุกมากแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีครับรถดีจริงๆสุดยอดไปเลยครับ จะบอกเลยว่าเฮ้ยแม่ง ไม่หมู คือเราขี่แต่รถใหญ่ๆมาใช่ป่ะพอเรามาขี่รถเล็กอ่ะมันแบบโหมันเหมือนคนละโลกเลยอ่ะมันแบบมันยากอ่ะไม่เคยชินเลยแล้วก็ขี่ครั้งแรกครั้งล่าสุดที่ขี่มินิไบค์นี่คือ NSF 100 ตอนนั้นเนี่ยก็คิดว่ายากแล้วโหมาขี่คันนี้โคตรยากเลยต้องปรับตัวเยอะมากเลยอ่ะ แต่สนุกดีนะ น่ามีไว้คันหนึ่ง สนามนี่ก็เริ่มจำทางได้แล้วแต่ว่ามันต้องใช้รถมันต้องใช้เครื่องรอบสูงตลอดเวลาแล้วก็ รถมันเนื่องจากรถมันเล็กใช่ไหมแล้วเรายังไม่ชินเนี่ยกล้ามเนื้อมันก็เกร็งไปหมดเลย แต่โดยรวมสนุกนะประสบการณ์ใหม่แล้วก็คิดว่าน้อยคนที่จะได้ขี่ Ohvale GP2 นะครับในโลกด้วยซ้ำเพราะว่ามันเพิ่งเปิดตัวไปก็ถือว่า คนไทยก็ไม่น้อยหน้าใครนะได้มีโอกาสมาขี่รถ ที่เป็นเรียกว่ารถ Italian made นะครับให้ torque ดีแต่ว่าต้องคุมรอบให้สูงตลอดเวลานะครับแล้วก็ยาง Pirelli SC สำหรับสกูตเตอร์เขาเอามาใช้กันนะ ดีมากรวมถึงช่วงล่างเนี่ย คันนู้นนะครับกับคันนี้เนี่ยต่างกันอันนี้เป็น Ohvale อันนี้เป็น Öhlins ก็ จริงๆแล้วสำหรับผมเนี่ยผมยังไม่ได้ใช้มันเต็มประสิทธิภาพเนี่ยก็คงไม่เท่าไหร่หรอก ถือว่าวันนี้ได้ประสบการณ์ดีๆเยอะแยะมากเลยนะครับได้มาขี่รถ Ohvale GP2 ก่อนใครในโลกนะครับสนุกมากนะครับแล้วก็เครื่องเนี่ย แรงม้าดีช่วงล่างดีคนขี่ไม่ดีอย่างเดียวเพราะยังปรับตัวไม่ได้อย่าลืมติดตามด้วยนะครับแฟนผมสั่งว่า TJND Van and Van นะครับแฟนผมชอบรถแวนผมเด็กแว้น ไปแล้วครับ ฝรั่งเขาเรียกว่า elbow down ครับคือข้อศอกถึงพื้น